วันนี้ ไปซื้อของมา จาก Music Arm เดอะมอลล์โคราชนะครับที่ซื้อมา คืออยากเล่นกีตาร์แล้วไม่หนวกหูชาวบ้านเขาก็เลยเข้าไปดูในรีวิว หลายๆตัว นะครับเขาก็เลยบอกว่าสรุปแล้วก็บอก ตัวเนี้ย ซื้อแล้วคุ้มหมายความว่าซื้อทีเดียวนะปกติต้องการแค่ให้มันสามารถเอากีตาร์เสียบหูฟังแล้วเล่นได้แล้วก็เสียบ อะไรล่ะโทรศัพท์เอา MP3 มาเล่นด้วยได้ เขาบอกตัวนี้คุ้มนะครับ ชื่อว่า NUX อะไรนะ รุ่น MP2 เดี๋ยวใส่แว่นก่อนเลย อ๋อ Mighty Plug นะครับ บอกใช้บลูทูธได้แล้วก็ ประเด็นของผมก็คือ ผมไม่ชอบใส่ถ่านนะมันชาร์จได้อันนี้โอเคเลยจบแล้วก็บอกว่า มันสามารถเลือกเป็นเสียงกีตาร์ได้ประมาณ 3-4 แบบอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าตัวต่ำมันได้แบบเดียวก็เลยว่า ไหนๆซื้อแล้วก็เนาะ นะครับ ของขวัญหลังเกษียณเนาะ ให้คุ้มๆหน่อยครับเดี๋ยวมาดูกันครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสินค้ากันนะครับเขาซีลมาอย่างดีนะครับลองไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นไงนะ คงไม่น่ามีอะไรเนาะเขามีประกัน ใส่ซองได้ ก็1,890 บาท ราคาก็เท่ากันทั่วไป
โอ้สีสันเอาเรื่องครับสีสัน โอ้ได้เรื่องเลยอ่ะสวยอ่ะครับก็จะมี ตัวไฟโชว์นะครับว่า Audio Amp อะไรไม่รู้นะครับนี่มีสัญญา มีแบตนะครับสัญญาณแบต อ๋อตัวนี้ปิดเปิดนะครับ เปิดแล้วนี่ เป็นแบบนี้ ครับ มีที่เสียบหูฟัง มีรีเซ็ต อีกตัวหนึ่งก็เป็น หูฟังนะครับ จริงๆหูฟังมีอยู่เนาะแต่ว่าเป็นหูฟังที่มันกดลงบนใบหูอ่ะกดนานๆแล้วมันเจ็บหูก็เลย ซื้อตัวนี้มานะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ เวลามันใส่ไปบน เนี่ย หูมันเข้าไปทั้งหูเลยนะครับ มันสบายหูดีนะครับ แล้วก็มี แจ็คตรงนี้ก็จะมี นี่ โอ้นี่มาเข้ากันเลยครับเข้ากัน อันนี้ เดี๋ยวเราก็ เสียบกีตาร์นะครับ เห็นนะครับผมเอาหูฟัง มาใส่ตรงนี้ โอ้แต่ได้ดังปัก เหมือน เสียบแอมเลยครับเหมือนเสียบแอมเลย โอ้ดังก็แก๊ก หลายเสียงจริงครับ อันนี้ เป็นเสียงเหมือนกี สีเขียวๆนี่เป็นกีตาร์แบบ กีตาร์กีหน้าตู้ มี reverb นิดๆครับ อันนี้เสียงแตกๆครับ โอ้นี้แตกกว่าเมื่อกี้ครับเสียง สีชมพูนี่ เหมือนติดกีตาร์โปร่ง ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองต่อจากตรงนี้นะครับไปเข้าลำโพงอันเล็กๆตัวนี้นะครับลำโพงธรรมดาเดี๋ยวเมื่อกี้มันฟังในหูก็ได้เสียงจริงมาในนี้ก็อาจจะมีตัวแปรในเรื่องของลำโพงนิดนึงนะครับ ลองฟังในโหมดนี้นี่เป็น โหมดกีตาร์คลีนสีเขียวนะครับ ครับ ครับ นี่ถ้าเป็นเสียงต่อไปน่าจะเป็น overdrive มีจีครับมีจีอันนี้ยัง ไม่ผ่านเขาเรียกอะไร ไม่ผ่านโปรแกรมนะครับ ถ้าเสียง โอ้เสียง distortion ใช่ไหม ครับ อีกงานก็เป็นเสียง กีตาร์โปร่งกีตาร์อะคูสติก เดี๋ยวต่อไปจะลองไปผ่านแอปเห็นเขาบอกว่ามันใช้ได้กับแอปแล้วก็ ปรับเสียงได้ด้วยนะครับจริงๆที่ผมต้องการซื้อผมต้องการซื้อแค่นี้แหละก็คือให้มันเสียงมันดังแล้วก็ โดยที่ไม่ต้องต่อแอมป์หนวกหูชักข้างบ้านครับเดี๋ยวเราจะไปลงโปรแกรมกันครับลองดูว่าจะได้ไหม ผมใช้ต่อกับ iPad นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับลองเข้าไปStore Mighty Amp นะครับ Mighty Amp ตัวนี้นะครับชื่อว่า Mighty Amp นะครับผมก็จะ ดาวน์โหลด เสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมก็ เปิด หน้าตาแบบนี้เขาบอกเลยต้องการใช้บลูทูธใช้ไปเลย เปิดบลูทูธอนุญาต เริ่มได้เราก็ต้อง บลูทูธมันปิดอยู่นะครับ เปิดบลูทูธ NUX NUX Mighty Plug มาแล้วครับตอนนี้เชื่อมแล้ว เชื่อมแล้วนะครับ นี่มีรูป Mighty Amp ขึ้นเลือกเป็นตัวนี้นะครับพวกเราซื้อตัวนี้มา นี่มาแล้วครับตอนนี้เราเชื่อมบลูทูธกับ iPad เรียบร้อยนะครับมี 59% 59 ของใคร น่าจะเป็น 59% ของบลูทูธนะครับมันบอกด้วยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็บอกแล้วว่าเขาเชื่อมต่อกันนะครับมีไฟติดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดแอม อยากรู้ว่าเชื่อมไม่เชื่อมผมจะลองนี้ครับ ดังขนาดนี้ ดังขึ้นนี่แสดงว่าเชื่อมจริงครับเชื่อมจริงครับเชื่อม นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด หัวหน้า อ๋อนี่ครับมีอะไรให้เลือกมี โอ้ ต่อไป มีอะไรอีกดีเลย์ นี่ครับอันนี้เปิด อ๋อเสียงสะท้อนเหมือนเอ็กโคเนาะ ก็ตืดตืดแล้วก็มีตรงนี้แถบ ก็คือต้องการให้มันเร็วขนาดไหนครับ อย่างนี้ เร็วมาก นี่ครับเขามี clean สีเขียวตามนี้ ถ้า OD overdrive ครับ overdrive พอดีมันใกล้ใกล้ตู้หอน distortion สีแดงโอ้ปรับที่นี่กับนี่ได้เหมือนกันเลยครับ นี่ AG Sim เลย นี่ทีนี้ ครับพอปรับนี่ไอ้นนก็วิ่งตามดีครับดีครับ save นี่น่าจะเป็นว่าพอเราปรับอะไรแล้วเราก็จะ save ค้างไว้มันน่าจะค้างในตัวนี้ด้วย นะครับลองดูใน ไม่เห็นเป็นไรเลย อ๋อมันต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ มาแล้วครับ เงาเงาเงา มันเป็นเสียงเป็นแบบนี้เงาเงา modulation นี่ delay analog delay นะครับอ๋อข้างในนี้เลือกได้เยอะนะครับ noise gate noise gate นี่น่าจะลดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่ากีตาร์จะมีเสียงจี่นะครับมันจะน่าจะ ทำอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อนี่ครับ ดึงดึงดึงปึ๊บมันก็จะเอาเสียงจี่ออกไปครับ โอเคครับรวมๆแล้วใช้ได้เลยครับตรงจุดประสงค์ที่ไปซื้อมาฝากไปนิดนึง น้องๆร้าน Music Arm ของ โคราชเนี่ย น่ารักครับคุยแล้วก็อัธยาศัยดีครับแนะนำดีอะไรดี นะครับโอเคครับ